เช้าวันนี้ยังไม่เห็นแจนแจนเลย ทุกครั้งแจนแจนจะวิ่งมาทางนี้นะ นี่ยังไม่เห็นเลย ไปทางไหนไม่รู้แจนแจน เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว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  โอ้ยมาแล้วมาแล้ว วิ่งไม่ไหวแล้วเหรออ้วนมากเลยนี่ฮะ อ้วนมากวิ่งไม่ไหวแล้ว เอ๊ะ โอ้ อ้วนเลยวิ่งไม่ไหวแล้ว
ขายหมา
โอ้เสียงร้องร้องจุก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  อ๋อวิ่งไปโน่นไปหาเพื่อนอยู่นั่น เพื่อนมันรอเล่นอยู่นั่นน่ะ <laughs> วิ่งกลับมาใหม่แล้ว วิ่งกลับมารับหลวงปู่กัน <laughs> ห่วงเพื่อนจะเล่นกับเพื่อนด้วยห่วงหลวงปู่ด้วย ยังไงดีทางไหนดี <laughs> ไปแล้ว <laughs> นกเอี้ยง นกเอี้ยงนอนบนต้นไม้นั่น นกเอี้ยงนอนบนต้นไม้ร้องจ๊กแจ๊กจ๊กแจ๊ก เจนจันหิวหิวแล้วกินก่อนกินก่อน แวะกินอาหารก่อนนะเดี๋ยวค่อยเดินเล่นต่อ กินหมดนะกินหมดเลย เดี๋ยวค่อยเล่นกับเพื่อนเพื่อนรออยู่แล้วไม่ต้องกลัว เรากินเติมพลังก่อน กินจุบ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  งับงับงับหมดเลย โอ้โหหมดแล้วหมดภายในพริบตา หมดแล้วก็ไป <laughs> วิ่งต่อ ครับเช้านี้ก็ขอยุติคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ ได้รับชมขอจงมีความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจปรารถนาสิ่งใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ บุญหลวงบุญหลวง หลวงหลวง ปู่หลวงอ่ะปู่หลวงมา หลวงก็มาหาหลวงปู่ด้วยละ มีอะไรกินเนาะ ตลาดมีไหมค้ามีไม่มีลูกค้าซื้ออาหารให้ปู่หลวงกินเลย เรากินอาหารจากหลวงปู่ ปู่อาหารเม็ดมาลูกปู่ให้อาหารเม็ดเด้อกินอาหารเม็ดนะครับ กินอาหารเม็ดตัวนี้นะ น้องแจนแจนกินที่บ้านแล้ว หลวงกินละกินอาหารเม็ดจุบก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 บ กินเยอะๆกินเยอะๆกินเยอะๆจะได้แข็งแรง โอ้กินหมดเลยหิวนะ <laughs> กินแป๊บเดียวหมดละ เติมให้ใหม่ลูกเติมใหม่เนอะ ผมไม่ได้กินนะข้าวมาหลายมื้อมั้งลูกฮะ ไม่ได้กินอะไรมาหลายมื้อแล้วมั้งวันนี้กินเยอะจัง กินแป๊บเดียวหมดแหละอ๋อกินเก่งกินเก่งกินเยอะๆลูกไม่เป็นไรหรอกมีอยู่มีอยู่มีอยู่ บิณฑบาตออนไลน์กัน <laughs> บิณฑบาตเดินทางเดินเท้าไม่ได้ ไม่มี ญาติธรรมใส่นะ แวะซื้อ <laughs> ซื้อเนื้อไก่เนื้อปลา ไปให้แมวเหมียวกัน
เมนูอะไรคะตุ๊ก
เมนูนึ่งให้แมว
<laughs> ขาดแมว
<laughs> มีมีแมวหกสิบ
ขาดแมว
แมวหกสิบกว่าตัว
เจ้า
<laughs> สิบตัวไปนึ่งให้แมว <laughs> นึ่งให้แมวกิน ทั้งแมวกินทั้งไก่ทั้งปลาทั้งหมูแมวกินได้หมด แต่ต้องนึ่งให้สุกก่อน
หมาลูกหมาลูก
หมาไม่มีครับ
อยู่กันใดเนาะ
หมามีข้างนอกเนี่ยหมาข้างนอก <laughs> นี่ให้แมว ไปแล้วกลับแล้วนะเจนแจนกลับแล้วนะ เจนแจนกินไม่ได้หรอก แจงรอหลวงปู่ แจงรอหลวงปู่แจงกินไม่ได้ว่าอาหารดิบ อาหารดิบ หลวงปู่ไปนึ่งให้แมวขอขอ ยุติคลิปเพียงเท่านี้กันเนาะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขสาธุอายุวัณโณสุขังพลัง